สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอพลอย แพทย์จีนหญิงปรียาดาบัวสมบูรณ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือ มาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ กับรายการกองทัพเรือร่วมใจต้านภัย COVID-19 สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการเราได้รับเกียรติจากคุณดาวณัฐอรโสพลพสบทรรุ่นที่ 11 ของกองทัพเรือมาร่วมเป็นพิธีกรร่วมกับพลอยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีค่ะหมอพลอย สวัสดีค่ะ ดาวณัฐรโสพลนะคะ พสบทรรุ่น 11 ค่ะ ก็ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นพิธีกรร่วมกับทางหมอพลอยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่ารายการนี้จะเป็นสื่อกลางในการสร้างการรับรู้ และก็รับมือเกี่ยวกับโควิด-19 ของทางกองทัพเรือนะคะ ดาวว่ารายการนี้เนี่ยดีมากแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ค่ะ และทราบมาว่าทางทีมงานของกองทัพเรือเนี่ยดำเนินรายการแล้วก็ผลิตเองด้วยนะคะ เป็นมืออาชีพกันจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีประเด็นสำคัญแล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจมานำเสนอให้ผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือจำนวน 10 เครื่อง เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่อยู่ในภาวะบกพร่องทางการเดินหายใจ หรือผู้ป่วยหนักอื่น ๆ ที่ต้องเร่งรักษา โดยมีพลเรือโทวิชัย มนัสสิริวิทยา เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ และคณะผู้บริหารของกรมแพทย์ทหารเรือทำพิธีรับพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ณ ห้องประพันธ์ศรีสโมสร โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะ หมอพลอยคะ และในส่วนความพร้อมในการจัดสรรวัคซีนโควิด-19 ให้กับทางกำลังพลของกองทัพเรือเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับในข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์กำลังพลของกองทัพเรือที่ติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เราจะมารายงานให้ทราบกันว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ในสถานการณ์กำลังพลของกองทัพเรือที่ติดเชื้อโควิด -19 ประจำวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มจำนวน 3 ราย ทำให้มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 157 ราย รักษาหายแล้วในจำนวนที่ 116 รายนะคะ การเสียชีวิตสะสมมีจำนวน 2 รายค่ะ และตอนนี้มีจำนวนผู้เฝ้าระวังอยู่ที่ 719 รายค่ะพี่ดาว
ค่ะสำหรับสถานการณ์โรงพยาบาลสนามของกองทัพเรือประจำวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ สถานภาพจำนวนเตียงทั้งหมดมี 840 เตียงค่ะ ใช้งานแล้ว 130 เตียง คงเหลือ 710 เตียงค่ะ โดยที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง หรือสฟสอรฟที่เกร็ดแก้วจังหวัดชลบุรี เริ่มจัดเตียงสนามเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ตอนนี้มีจำนวนเตียงสนามทั้งหมด 320 เตียง ยังไม่มีการใช้งานค่ะ และที่ค่ายมหาเจษฎาราชเจ้า กองพลนาวิกโยธิน จังหวัดระยอง เริ่มมีการใช้เตียงสนามเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2564 มีจำนวนทั้งหมด 174 เตียง และยังไม่มีการใช้งานค่ะ ค่ะและสำหรับที่สุดท้ายนะคะ ที่สนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข 16 บ้านจันเขม จังหวัดชลบุรีค่ะ เริ่มใช้เตียงสนามเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 มีจำนวนเตียงสนามทั้งหมด 346 เตียง ใช้งานไปแล้ว 177 เตียง และคงเหลือเตียง 169 เตียงค่ะ ตอนนี้นะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงบ้างคะหมอพลอย
ค่ะเรามาพูดถึงประเด็นต่อไปเลยนะคะ เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของกำลังพลกองทัพเรือค่ะ ข้อมูลเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากำลังพลของกองทัพเรือเราได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วจำนวนเท่าไหร่นะคะ สำหรับกำลังพลกองทัพเรือนะคะ ได้รับวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วจำนวน 1,389 โดส โดยได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 เป็นจำนวน 7,082 นาย คิดเป็น 68.17% ของกำลังพลทั้งหมด และได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 3,307 นายนะคะ คิดเป็น 31.83% ของกำลังพลทั้งหมดค่ะพี่ดาว
ค่ะ หมอพลอยคะ ทราบว่าในปัจจุบันกองทัพเรือแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารวัคซีนป้องกันติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กองทัพเรือขึ้น เพื่อบริหารจัดการวัคซีนให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมทั้งสนับสนุนรัฐบาลในการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสดังกล่าว โดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีมติการประชุมดังนี้ค่ะ ผู้บัญชาการทหารเรือมีดำริให้ฉีดวัคซีนที่ได้จัดสรรให้กองทัพเรือเร็วๆนี้ โดยกำลังพลของกองทัพเรือมีทั้งหมด 75,000 นาย โดยจะมีการฉีดวัคซีนให้เสร็จสิ้นภายใน 10 วัน เริ่มที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและสัตหีบก่อนค่ะ โดยกองทัพเรือได้รับโควต้าวัคซีนงวดแรกประมาณ 8.6 หมื่นโดส หรือประมาณ 43,000 กว่าคน โดยจะฉีดให้กับพื้นที่กรุงเทพกับสัตหีบ และหน่วยเฉพาะกิจก่อน ส่วนครอบครัวของกำลังพลจะดำเนินการฉีดวัคซีนให้เมื่อวัคซีนได้มาเพียงพอค่ะสำหรับสถานที่ฉีดวัคซีนนะคะ จะมีที่กรุงเทพ2แห่งค่ะ โดยจัดที่หอประชุมกองทัพเรือและหอประชุมนันทอุทยานสโมสร โดยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ารับผิดชอบค่ะ และที่สัตหีบอีก2แห่งนะคะ โดยจะจัดที่หอประชุมโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และอาคารอเนกประสงค์นาวิกโยธิน โดยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทำหน้าที่รับผิดชอบค่ะ สำหรับการวางแผนดำเนินการฉีดวัคซีนนะคะ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ โดยคาดว่าจะมีผู้ได้รับวัคซีนเป็นจำนวน 1,880 คนต่อวันและต่อแห่งค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 4 แห่ง รวมแล้วจะมีผู้ได้รับวัคซีนทั้งหมด 4 แห่งต่อ 1 วัน คิดเป็นจำนวน 7,520 คนค่ะ ดำเนินการใน 10 วัน จะมีผู้ได้รับวัคซีนทั้งหมด 75,200 คนค่ะ
ค่ะสำหรับหลายคนนะคะที่มีความกังวลในเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะพี่ดาวว่ามีโรคประจำตัวแบบนี้จะสามารถฉีดได้ไหม วันนี้นะคะเรามีคำตอบที่ได้รับการรวบรวมข้อมูลจากงานบริบาลเภสัชกรรม กลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลชลบุรีมาให้คำตอบกันค่ะ เริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง ผู้ป่วยที่ได้รับการบำบัดทดแทนไต ผู้ป่วยปลูกถ่ายไต ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด และโรคอ้วน สามารถฉีดได้ไหม จริงๆ ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าโรคกลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องฉีด และควรได้รับการฉีดวัคซีนอย่างไวที่สุดค่ะ เพื่อลดความรุนแรงของโรค และลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต เนื่องจากอยู่ใน 7 กลุ่มโรคเสี่ยงสูงต่อการป่วยรุนแรงหากติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ผู้ป่วยโรคมะเร็งสามารถฉีดได้หรือไม่ แนะนำให้รับการฉีดวัคซีนได้เลยค่ะ ยกเว้นกรณีผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังได้รับการผ่าตัด หรือกำลังได้รับยาเคมีบำบัดควรปรึกษาแพทย์ผู้รักษาหรือแพทย์ประจำตัวก่อนนะคะ เพื่อพิจารณาเวลาที่เหมาะสมให้แก่คนไข้ค่ะ ผู้ป่วยมะเร็งระบบเลือดที่ได้รับการรักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูก ควรฉีดหลังจากรักษาครบ 3 เดือนนะคะ และควรปรึกษาแพทย์ผู้รักษาก่อนค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลจากมะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะ ได้รายงานว่าผู้ป่วยมะเร็งทุกราย ไม่ว่ากำลังรักษาหรือรักษาหายแล้วนะคะ ควรได้รับการฉีดวัคซีนให้ไวที่สุดค่ะ เนื่องจากอยู่ในกลุ่มโรคเสี่ยงสูงต่อการป่วยรุนแรงหากติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ต่อมานะคะ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองสามารถฉีดได้ไหม ฉีดได้นะคะ ยกเว้นผู้ป่วยที่อาการยังไม่คงที่ หรือยังมีอาการที่อันตรายต่อชีวิต ควรปรึกษาแพทย์ผู้รักษาก่อนค่ะสำหรับผู้ที่ใช้ยาสเตียรอยด์นะคะ กลุ่มเพนิซิลลินที่น้อยกว่า 20 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่า สามารถให้การฉีดวัคซีนได้โดยไม่ต้องหยุดยาค่ะ แต่ในส่วนของการใช้ยาเพนิซิลลินที่มากกว่า 20 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่านะคะ ในผู้ป่วยที่อาการคงที่แล้วและอยู่ในช่วงที่กำลังลดปริมาณยาสเตียรอยด์นี้สามารถรับวัคซีนได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ให้พิจารณาหลีกเลี่ยงการใช้วัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ และเลือกใช้วัคซีนชนิดเชื้อที่ตายแล้ว หรือชนิด mRNA หรือชนิดส่วนประกอบของโปรตีนแทนค่ะสำหรับผู้ใช้ยากดภูมิคุ้มกันนะคะ อาซาไทโอปีน ไมโคฟีโนเลต IVIG นะคะ รวมไปถึงไซโคลฟอสฟาไมด์นะคะ ชนิดรับประทานได้ สามารถให้การฉีดวัคซีนได้เลยโดยไม่ต้องหยุดยานะคะ โดยให้พิจารณาหลีกเลี่ยงการใช้วัคซีนไวรัสเวกเตอร์นะคะ แล้วก็เลือกใช้ชนิดวัคซีนที่เป็นเชื้อตายแทน หรือ mRNA หรือชนิดส่วนประกอบของโปรตีนแทนค่ะ
ค่ะ เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ หมอพลอย ทีนี้เรามาต่อกันที่ว่าถ้าเป็นโรคลมชักโรคเอดส์โรควัณโรคจะสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หรือไม่นะคะคำตอบคือได้ค่ะ และสำหรับผู้ที่เป็นไทรอยด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์แบบใดก็ตาม ได้แก่มีก้อนเนื้อที่ต่อมไทรอยด์คอพอก ไทรอยด์เป็นพิษ หรือมีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำก็สามารถฉีดวัคซีนได้เช่นกันค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ แล้วต้องการที่จะบริจาคเลือด หลายคนสงสัยว่าจะบริจาคเลือดได้เมื่อไหร่ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะคำตอบคือ กรณีได้รับวัคซีนชนิด mRNA หรือวัคซีนชนิดเชื้อตาย อาจเว้นระยะประมาณ 1 สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนก่อนไปบริจาคเลือด หากได้รับวัคซีนชนิด Live Virus วัคซีนนะคะ ควรเว้นระยะ 4 สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนก่อนไปบริจาคเลือดค่ะและสำหรับผู้ที่กำลังมีประจำเดือนนะคะ ไม่ได้มีข้อห้ามค่ะ แต่มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญว่าควรหลีกเลี่ยง การฉีดวัคซีนในช่วงมีประจำเดือน เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอาการข้างเคียงค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ ยังไม่มีการแนะนำให้ฉีดวัคซีนในหญิงตั้งครรภ์นะคะ เว้นแต่ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสูง และประเมินแล้วว่าวัคซีนให้ประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงค่ะ และในหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่อยู่ในกลุ่ม 7 โรคเสี่ยงต่อภาวะรุนแรงจากโรคโควิด -19 รวมถึงมีความเสี่ยงที่จะติดโรคโควิด -19 แนะนำให้ฉีดเมื่ออายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ค่ะ และแนะนำให้ฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตายค่ะ ส่วนผู้ที่กำลังให้นมบุตรนะคะ สามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่เคยมีประวัติแพ้ยา หรือแพ้อาหาร หรือสารก่อภูมิแพ้อื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่การแพ้วัคซีนโควิด -19 หากเคยมีอาการแพ้แบบมีผื่นอย่างเดียวแบบไม่รุนแรงนะคะ สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ ข้อมูลจากกรมควบคุมโรค รายงานว่าอาจพิจารณาให้ non-sedative antihistamine หรือยาในกลุ่มที่ ยาแก้แพ้แบบชนิดไม่ง่วงนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มพวกลอราซาดีน เดสลอราตาดีนนะคะ ก่อนฉีดวัคซีน 30 นาทีค่ะ ถ้าเคยแพ้แบบรุนแรงแบบ anaphylaxis ก็คือแพ้แบบรุนแรงเลย มีอาการแพ้ผื่นบวมลมพิษ ร่วมกับอาการระบบอื่นๆนะคะ ก็พิจารณาว่าฉีดได้เช่นกันนะคะ แต่ต้องมีการติดตามอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการแพ้แบบเฉียบพลันค่ะ และอาจมีการพิจารณาให้ non-sedative antihistamine เหมือนกันนะคะ ก่อนฉีด 30 นาทีค่ะสำหรับคำถามที่ว่าเมื่อเกิดความเสี่ยง ผลข้างเคียงที่อาจได้พบ หลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ จะฉีดวัคซีนต่อในเข็มที่ 2 ได้หรือไม่ ถ้าเกิดมีอาการบวมแดง หรือว่าฉีดแล้วมีอาการไข้อ่อนเพลีย หรือว่าง่วง วิงเวียนศีรษะ เป็นอาการที่ถือว่าเล็กน้อยนะคะ อาการเหล่านี้สามารถฉีดวัคซีนชนิดเดิมในเข็มที่ 2 ได้ แต่ถ้าหากฉีดเข็มแรกแล้วมีอาการแบบ anaphylaxis อาการ มีอาการที่รุนแรงแบบเฉียบพลัน โดยมีอาการ 2 ใน 4 ของทาง 1 ระบบผิวหนัง 2 ระบบทางเดินหายใจ 3 มีการเปลี่ยนแปลงทางความดันโลหิตรวมไปถึงทางเดินอาหารนะคะ ห้ามให้วัคซีนชนิดเดิม แต่แนะนำให้เปลี่ยนชนิดในการฉีดวัคซีนในเข็มที่ 2 ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเยอะขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ดาวก็อย่างที่ข้อมูลเบื้องต้นที่ให้ไปทั้งหมดนะคะ ที่สำคัญก่อนที่เราจะไปรับวัคซีนเนี่ยเราก็ควรเป็นข้อดูแลตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปรับวัคซีนอย่างแรกก็คือนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำในปริมาณอย่างน้อย 500 ซีซีถึง 1,000 ซีซีนะคะแล้วก็ข้อมูลที่พี่ดาวให้ไปในกลุ่มผู้หญิงที่อยู่ในภาวะประจำเดือนก็ควรเลี่ยงไปก่อนนะคะ เพราะว่า จะอยู่ในภาวะที่อ่อนเพลียง่ายแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ควรดูแลตัวเอง อย่าเครียดเนาะก่อนไปฉีดวัคซีน ก็ทางรายการเราก็หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอให้คุณผู้ชมในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนทุกท่านนะคะ ในสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่ดาววันนี้ขอบคุณพี่ดาวมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญร่วมกับพลอย
ค่ะ
คราวหน้าก็ขอเรียนเชิญอีกนะคะ
ได้ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
และในวันนี้นะคะ เราสองคนดิฉันหมอพลอยปริยาดาบัวสมบูรณ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือ
ค่ะ และดิฉันดาวณัฐรโสพล พสบทรรุ่น 11 นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ กับรายการกองทัพเรือร่วมใจต้านภัยโควิด -19 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ